ไทยโภชนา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 
อีกหนึ่งตำรับที่อยากจะชวนคุณผู้ชมรับประทานนั่นก็คือ ข้าวตังแต่ว่าไม่ทำหลนธรรมดานะคุณผู้ชมเป็นหลนทูน่าเขียวหวาน เขียวหวานของเราใช้เครื่องแกงเขียวหวานพร้อมกะทิ ไฟไม่ต้องแรงมาก โอ้ มันมีน้ำมันออกมาเสร็จเลยนะคุณผู้ชม ในระหว่างที่รอน้ำพริกแกงผัดได้ที่ ทูน่าของเราแต่ว่าเราต้องไปใส่ผ้ากรองแล้วบีบ เอาแต่เนื้อแล้วก็พยายามทำให้เนื้อทูน่าออกมาฟูละเอียดแบบนี้ เอาล่ะคุณผู้ชมน้ำพริกแกงของเราเริ่มจะร้อนแล้ว ใส่น้ำ เห็นไหมคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อทูน่าลงไป ตรา ที ซี บี เพิ่มหอมแดงซอยลงไป ใบมะกรูด ฉีกๆใส่ ก็น้ำตาลปี๊บ สักหนึ่งก้อน เห็นไหมคุณผู้ชม สีสันชวนรับประทานมากพริก ชี้ฟ้าเขียวแดงเหลือง ใส่พริกหยวก เคี่ยวไปสักครู่หนึ่งนะ ก่อนจะยกขึ้น ไข่ไก่สักฟองหนึ่ง ตีพอแตก หยอดลงไป หลนที่ค่อนข้างข้นคลุกคลิก โหระพาซอยฝอยๆ ใส่เป็นอย่างสุดท้าย
สืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 